ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่ ในรายการ คู่อุปถัมภ์อัครทูต เรามาฟังในซีรีส์5อารักขา ตอนที่1อารักขาชีวิต จากพระธรรม1โครินธ์บทที่4ข้อ1และข้อ2โดยอาจารย์นิรุตจันกร และอาจารย์สมบัติจันกร การอารักขานั้นถือเป็นหลักสำคัญในการดำเนินชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ใครสามารถจับสูตรนี้ได้การอารักขาตามนี้ได้เขาก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัว ชีวิตการรับใช้พระเจ้า หลักการอารักขามาจากพระวจนะของพระเจ้า ใน1โครินธ์บทที่4ข้อ1และข้อ2ที่ว่า ให้ทุกคนถือว่าเราเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์ และเป็นผู้อารักขาสิ่งล้ำลึกของพระเจ้า ฝ่ายผู้ที่อารักขาเหล่านั้นต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ทุกคน ถ้าเราสามารถอารักขาได้ทั้งหมด พระวจนะที่ตรัสแก่เราจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อ13เราจะมีพอสำหรับตัวเองมีเหลือสำหรับการกระทำการดี ใน2โครินธ์บทที่9ข้อ8และข้อ9และเรามีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ในยอห์นบทที่10ข้อ10จะสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน ในข้อที่1ข้อคิดเกี่ยวกับการอารักขา ใน1โครินธ์บทที่4ข้อ1และข้อ2นั้น ให้ทุกคนถือว่าเราเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์ และเป็นผู้อารักขาซึ่งล้ำลึกของพระเจ้า ฝ่ายผู้อารักขาเหล่านั้นต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ทุกคนในพระคัมภีร์ฉบับแปล เก่าได้ใช้คำว่าอารักขา ซึ่งนอกจากจะหมายถึงดูแลอารักขาไว้ด้วยชีวิตหรือเอาชีวิตวางลง เพื่อรักษาสิ่งที่รับมอบหมายแล้ว ยังหมายความว่า ดูแลอารักขาสิ่งที่มอบหมายไว้ให้ดีที่สุด และพัฒนาสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด กลับคืนไปสู่เจ้าของคือพระเจ้าผู้ประทานให้มานั้น นอกจากนี้คำว่าอารักขา ยังมีความหมายสอดคล้องกับคำว่าการบริหารจัดการอีกด้วย ใน1โครินธ์บทที่6ข้อ2และข้อ3ท่านไม่รู้หรือว่าธรรมิกชนจะพิพากษาโลก และถ้าพวกท่านจะพิพากษาโลกท่านไม่มี สมรรถภาพ จะพิพากษาจะตัดสินเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือผู้ที่ท่านไม่รู้หรือว่าเราจะพิพากษาพวกทูตสวรรค์ ถ้าเช่นนั้นยิ่งเป็นการสมควรสักเท่าใด ที่เราจะพิพากษาตัดสินความเรื่องเหล่านี้ของชีวิต ผู้อารักขาที่ดีก็จะต้องมีความสามารถในการบริหารจัดการเรื่องของชีวิตนี้ และเรื่องเล็กๆน้อยๆในโลกนี้ด้วย จะกินอะไรจะใช้เงินอย่างไรจะคบกับใคร จะใช้ชีวิตอย่างไรเราต้องบริหารจัดการได้ ส่วนในพระคัมภีร์ฉบับแปลใหม่เปลี่ยนจากคำว่าอารักขาเป็นคำว่าผู้รับมอบฉันทะ ซึ่งผู้ที่จะรับมอบฉันทะพระเจ้าได้ ต้องเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ รับมอบหมายแล้วจะต้องทำงานนั้นให้สำเร็จด้วยชีวิตไม่เสร็จไม่เลิกเป็นต้น หลักการอารักขานั้นสูงสุดคือการอารักขาพระคัมภีร์ ไม่ว่าเราจะอารักขาชีวิตอารักขาเวลาอารักขาความสามารถและอารักขาเงินทอง ทุกคนอารักขา ต้องวางอยู่บนพื้นฐานของพระคัมภีร์คือต้องมีพระคัมภีร์ รองรับการกระทำอยู่เสมอ อารักขาทุกอย่าง ทุกอย่างที่พระคัมภีร์สอน แล้วเราจะเป็นผู้อารักขาที่ดีเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีของพระเจ้า ในข้อที่2พระคัมภีร์เกี่ยวกับการอารักขาชีวิต เราแยกเป็นข้อ 2.1 พระคัมภีร์สอนให้เอาใจใส่ชีวิต ใน1ทิโมธีบทที่4ข้อที่16จงเอาใจใส่ในสิ่งทั้งตัวท่านและคำสอนของท่าน จงยึดข้อที่กล่าวไว้ให้มั่น เพราะเมื่อกระทำดังนั้นแล้วท่านจะช่วยตั้งทั้งตัวท่านเองและก็คนทั้งปวงที่ ฟังท่านได้ให้รอดได้ พระวจนะข้อนี้เป็นคำสั่งของอาจารย์เปาโล ซึ่งเป็นพ่อฝ่ายวิญญาณของทิโมธี ท่านสั่งให้เอาใจใส่ทั้งตัวท่านและคำสอนของท่าน กล่าวคือให้ดูแลชีวิตของตัวเองอย่างดี ไม่เพียงคำนึงถึงเรื่องคำสอนดีคำเทศนาดีหรือการประกาศที่ดีเท่านั้น แต่ต้องคำนึงถึงการมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างได้มีชีวิตที่รองรับงานรับใช้ของตัวเองด้วย ถ้าชีวิตตัวเองยังดูแลไม่ได้เราจะมีความสามารถไปดูแลชีวิตคนอื่นได้อย่างไร ชีวิตของเราเป็นคำตอบ ถ้าเราดูแลตัวเองได้ เราก็จะดูแลคนอื่นได้เช่นกัน ถ้าเราช่วยชีวิตของเราให้รอดได้ เราก็ช่วยคนอื่นให้รอดได้เช่นกัน อย่าลืมว่าพระเจ้ามอบกุญแจสวรรค์ให้เรา ชีวิตของเราคือคำตอบของผู้อื่น ดังนั้น จึงดูแลและเอาใจใส่และอารักขาชีวิตของตนเองให้ดีที่สุด ในอิสยาห์บทที่6ข้อ2เหนือพระองค์มีเสราฟิมยืนอยู่แต่ละคนมีปีก6ปีก ใช้2ปีกบังหน้าและ2ปีกคุมเท้า และด้วย2ปีกบินไปได้ ลักษณะของเสราฟิมหมวดที่1ในทูตสวรรค์ หรือผู้รักขาที่ดีของพระเจ้า คือการมีปีก2ปีกบังหน้า ทำอะไรไม่เอาหน้าแต่ให้พระเจ้าได้หน้าให้พระเจ้าได้รับเกียรติ และมีอีก2ปีกคุมเท้าหมายถึงการรักษาย่างเท้าการรักษาทุกย่างเท้า การรักษาชีวิตของเราเองนั้น ผู้อารักขาที่ดีต้องดูแลชีวิตของตัวเอง พระเจ้าให้สิทธิอำนาจแก่ผู้รับใช้ในการทำกิจการแทนพระองค์ก็จริง แต่สิทธิอำนาจนั้นจะหมดไปทันทีหากชีวิตของเราไม่รองรับและไม่ทำหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมาย การที่เราจะรับใช้พระเจ้าให้ดีชีวิตของเราก็ต้องดีด้วย สอนสั่งให้ผู้อื่นดูแลชีวิตตัวเองผู้สอนก็ต้องดูแลชีวิตของตัวเองให้ดีเช่นกัน ในลูกาบทที่9ข้อที่23พระองค์จึงตรัสแก่คนทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเองและรับการแบกกางเขนของตนทุกวันและตามเรามา ตัวอย่างของการดูแลตัวเองก็คือการเอาชนะตัวเองให้ได้ ไม่ตามใจตัวเองในทางที่ไม่ถูกต้องบริหารตัวเองให้ถูกต้อง ต้องจัดการกับชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนที่จะจัดการชีวิตของผู้อื่น นี่คือมาตรฐานของผู้ที่สมัครใจติดตามพระองค์ ใน2โครินธ์บทที่6ข้อที่3ถึงข้อ10เรามิได้ให้ผู้ใดมีเหตุสะดุดในสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย เพื่อมีให้การที่เรารับใช้ปฏิบัตินั้นเป็นที่เขาจะติเตียนได้แต่เราเป็นผู้คนที่รับใช้พระเจ้า ได้กระทำตัวให้เป็นที่ชอบในการทั้งปวง โดยความเพียรอดทนเป็นอันมาก ในความทุกข์ยาก ในความขัดสน ในเหตุวิบัติในการถูกเฆี่ยนในการที่ถูกจำคุก ในการวุ่นวายในการงานต่างๆในการที่ เราอดหลับอดนอนในการอดอาหารโดยความบริสุทธิ์โดยความรู้โดยการไม่โกรธเร็วโดยใจกรุณาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยความรักแท้โดยถ้อยคำสัตย์จริง โดยฤทธิเดชของพระเจ้าใช้เครื่องอาวุธแห่งความชอบธรรมด้วยมือขวาและมือซ้าย ทั้งเวลามียศและเวลาอัปยศ ทั้งเวลาลือกันว่าชั่วและเวลาถือกันลือกันว่าดี ถูกเขาหาว่าเป็นคนที่ล่อลวงเขาให้หลง แต่ยังเป็นคนสัตย์ซื่อ ถูกเขาหาว่าเป็นคนไม่มีใครรู้จัก แต่ยังเป็นคนที่เขาทั้งหลายรู้จักดี เป็นคนตายแต่ดูเถิดเรายังเป็นอยู่ เป็นคนถูกเฆี่ยนแต่ยังไม่ตาย เป็นคนที่มีความทุกข์แต่ยังมีความยินดีอยู่เสมอ เป็นคนยากจนแต่ยังทำให้คนเป็นอันมากมั่งมี เป็นคนไม่มีอะไรเลยแต่ยังมีสิ่งสารพัดบริบูรณ์ ตัวอย่างดังกล่าวการรักษาชีวิต และการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมกับการเป็นคนของพระเจ้า ต้องทำตัวให้ชอบในการทั้งปวง ไม่ใช่การบางอย่างแต่ต้องเป็นการทุกอย่าง ถ้าเราดูแลชีวิตได้ดังนี้ พระเจ้าก็รับเกียรติชีวิตของเราก็จะเกิดผลอย่างมากมาย ข้อ 2.2 พระคัมภีร์สอนว่ามีสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตก็คือชีวิต เหตุที่พระคัมภีร์สอนให้เราเอาใจใส่ชีวิต ดูแลอารักขาชีวิต ก็เพราะสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตก็คือชีวิตนั่นเอง ในลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 24-25 เพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา ผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของทั้งสิ้นบนโลกนี้ แต่ต้องเสียตัวของตนเองผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าเราได้รับของสิ้นทั้งโลก เด้งทั้งเงินได้ทั้งโลก ได้ทองได้ทั้งโลกนี้ แต่ต้องเสียชีวิตแล้วจะมีประโยชน์อะไรครับ ท่านแบ่งปันมาถึงตอนนี้เราต้องใคร่ครวญกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าชีวิตชั่วคราวในโลกนี้ เราสุขสบายเหลือเกิน แต่โลกหน้าซึ่งเป็นโลกนิรันดร์เราต้องตกนรกจะมีประโยชน์อะไร ไม่ต้องตกนรกในชีวิตนิรันดร์หรอก แต่การตกนรกในโลกนี้ก็แย่มากพออยู่แล้ว มีเงินแต่ไม่มีความสุข มีทรัพย์สินมากแต่สุขภาพไม่ดี ร่ำรวยขึ้นแต่ชีวิตวุ่นวายขึ้น ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่สามารถเอาอะไรมาแลกกับชีวิตได้อีกเลย ดังนั้นชีวิตจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คนของพระเจ้าแต่แม้ต้องรับใช้พระเจ้าด้วยความเหน็ดเหนื่อยในโลกนี้ แต่เหนื่อยแล้วต้องสุขด้วย ไม่ใช่เหนื่อยแล้วทุกข์ไม่มีความสุข ถ้าเหนื่อยแล้วทุกข์ก็ต้องพิจารณาตัวเองว่าเรากำลังรับใช้พระเจ้า หรือเรารับใช้ตนเอง ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็อยากให้เราได้ใคร่ครวญเพื่อที่จะเป็นพระพรแก่ชีวิตสำหรับผู้ที่ฟังรายการ เราจะติดตามในตอนที่2